มันจะได้เรียนบ่ล่ะแพ่
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีเจ้าค่ะ โอ้ น่ะ คือเป็นจังซี่ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะเจ้าค่ะ สวัสดีทุกท่านทุกคน นอนกันเบิดระไปนะ สวัสดีค่ะ ฮะ ใช่ เรียกว่าซั่น เป็นว่าสวัสดีแบบเป็นเลเวล โอ้ จะเป็นบ่รู้เรื่องหยังเนาะ ลูกก็ได้ สวัสดีนะคะ สวัสดีไอ้เกม ผู้ใดละไอ้เกมบัดนี้ สวยๆ จ้า สวัสดีค่ะ ไป เพิ่งกลับจากมุกดาหารนะคะ ไปกินข้าวมากับทองลุยนะคะ
ไอ้เกมกูเนี่ยนั่นบ่
แพ้
ไอ้เกมกูเนี่ยนั่นบ่
จักแล้วบ่รู้จัก โอ้ย เรือเป่าดีเลยนะ ใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้เมลี่ด้วยนะ เพิ่งมาจากมุก เพิ่งมาฮอดบ้านเจ้าค่ะ มาฮอดบ้านนะเจ้าค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ กินข้าวแล้วติยาย กินเรียบร้อยแล้วจ้า กินข้าวแลงกันหรือยังคะ ไม่มีชุดนอนมาขายอีกเหรอคะ เมรี่คนสวย มีจ้า ไปเที่ยวกลับมาแล้วเหรอคะ เราไป อันนี้พี่น้องคะ เราไปกินข้าวนอกบ้านกันนะคะ เพราะว่าทำงานกันวันนี้เหนื่อย เราก็อยากไปรีแลกซ์กันนะคะ ไปถ่ายงานกันแล้ว เราก็อยากรีแลกซ์กัน เราก็เลยแวะไปกินข้าวค่ะ หมูกระทะอร่อยไหม แซ่บโลด บรรยากาศยิ่งดีเลยจ้ะ จ้ะ นะคะ ฮะ
ไปหาใหม่เนาะ เนาะ
หาใหม่หน้าสามที่หนู สวยจ้า สาวเมรี่ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
บ่ได้ที่ไก่เนาะ
เอาเพิ่นก็ย่องอะเนาะ แม่สวย ปากชมพูอ่องตองแท้เนาะ แม่นบ่คะ ปากสีชมพู หน้าฉ่ำๆ มากเลยแม่เมลี่ ขอบคุณค่ะ ไปกินข้าวนอกบ้านเจอผู้ชาผู้บ่าวหลายบ่จ้ะ หลายหลาย ผู้ชายหลายแฮงจนไม่มี บ่อยากลุก บ่อยากมา เอามาหยัง
เอาไปลองก่อน
โว้ย น้ำ เอาน้ำมาเบิ่ง น้ำตาขี้เกียม อุ้ย น้ำตาจระเข้บ่นี่ น้ำตาจระเข้พี่น้องขา เบิ่งติล่ะ น้ำตาจระเข้ เบิ่งติล่ะ เมลี่เลี้ยงสัตว์นะคะ สัตว์เลี้ยงน่ารัก
เหมือนตัวเองเลย
สัตว์เลี้ยงน่ารัก สวยจ้ะเมลี่ ขอบคุณค่ะ รักทับทิมกรอบ ขอบคุณมากค่ะ เบิ่งสัตว์เลี้ยงเมลี่ติล่ะ น่ารักบ่ ต้องอยู่ในน้ำนะคะ อันนี้คือจระเข้ เมรี่เจ้าไปฉีดแก้มมาติ ถามอีหลีตอบ <laughs>
กินหลาย
บ่ได้ส
กะหรี่
ีด
อุ้ยกะหรี่ไปเอากะหรี่ตัวนี้
โอ้ย กะหรี่ไปเอากะหรี่ตัวนี้คือคำถามใช่ไหมนี่คืออุ้ยกะหรี่ไปเอากะหรี่ตัวนี้ คือถามว่าพวกแม่ไปเอากะหรี่หรือว่าพวกแม่เป็นกะหรี่แล้วไปเอากะหรี่ หนู
เจ้าเลยเป็นกะหรี่
โอ้ย พี่ยุ้ยนอนหรือยังคะนี่รุยออกไปบ้านบอสค่ะนี่รุยเข้าไปบ้านบอสนะคะเข้าไปบ้านพักจ้ะนะคะ ทำไมค่ำแล้วหน้ายังฉ่ำหวานมากโทนสีชมพูแท้จ้า อันล่างหนาออกหนาไม่หลีกับเป็นอย่างสีเลยพี่น้องค่ะกับปากก็จะเป็นสีอมชมพูตาก็จะเป็นแบบบังตาแบบโอรสอะไรอย่างเงี้ยน่ะล่างหนาออกกับจังสีเลยพี่น้องค่ะปากเหมือนกบเอา
เคยต้องเป็นได้ไร
ตาฮักคักจ้าเมลี่คนสวยขอบคุณค่ะขอบคุณ200ท่าน
ตายไม่หรอก
ว่าแต่มาซุ่มเลย
ต้อม ซื้อน้ำมาฝากอยู่
นี่เขาก็ปะเนี่ย
นั่นดีบัวลอยกับมัน
ไอเสือ
กู บ่เป็นเมียมึงซื้อกูเป็นคนซื้อ
ต่อเลยนะ
เอากับกูซื้ออีหลีเนาะไม่คิงเนาะเออ มูสาซื้อมาฝากเลยสู
กินหอดอันทุ่งหนทุ่งเสือ
เอา กะอีหลีเอาแหละแต่เทศที่ไม่ค่อยได้แม่
ที่พี่ตาหายมาอยากลงรถ
บ่
ขึ้นรถยืดบ่
ตาบุญมาอยู่มาอยู่อยู่เออพี่เอกอุ่มกับมาย่อม
คนอะไรสวยเหมือนกบแท้โอ้ยมาหากัดกันด้วยพี่น้อง สวัสดี260ท่านนะคะสวัสดีค่ะ ถ้าแม่ไปจัดฟันจะสวยมาก
ใส่เงินเสือขนม
อันนี้ไม่รีจัดอยู่แต่จัดมาเลยมันก็เลยเป็นอย่างเสียเพราะมีเงินมาจัด
นี่ผมมึงถือบ้าง
เล่ามาสื่อหนัง
เจ้าของมาเป็นบ่นี่
บออันบ่มีท่านตะวันบ่มีเขาบ่มีมันบ่มี
หนูไม่เห็นมันที่ห้อยมันน่ะ
ตอเหล เรื่องมันตอเหล
โอ้ยมองแด
ตอน
เอานุกกระจับมาโหลดแม่ว่าเอาหยังแน่มันก็มีอยู่นะหันตามมาละหาเบิงบักทั่วปากไอนี่รุยเพิ่นเปลี่ยนชื่อเป็นทองลุย ทองบุรุย ทองบุลุยค่ะไม่ใช่ทองลุยเฉยๆพี่สุริยาขา ทองบุลุย มีบุด้วยทองบุรุย ไปใส่มาเนาะไปมุกดาหารมาค่ะเมลี่หน้าหวานขอบคุณมากค่ะ อยากกินต้มกบกินต้มหนามึงที่อีพึกษาสวรรค์ กูก็สวนแท้
เพื่อนสาวบ่
เออ อีกา สาวบ่อมเลิกนกท่าโอ้สาวบุ๋มเลิกนกท่าดาวทวิตเตอร์ อยากกินต้มก๋วยจั๊บน้องบูมจังเลยนะมืดเดี๋ยวมือหน่าสิไปแวะอยู่เด้อเฮ้ย แม่คิงอยู่ไหนคะแม่คิงกำลังหาอะไรกินอยู่ โอ้ย
สวัสดีค่ะ เพิ่งมาค่ะ
เพิ่งมากินข้าวเสร็จก็กินต่อไม่กินมันจะไม่อ้วนได้ยังไงไม่จริงนะ
ไปเอาขนมมาค่ะ
ไปเอามึงหันผ้าเพิ่นไปเอาขนมกับลูกไส้เพิ่นน้องแคมปาด
เบิ่งบ่เบิ่งเจ้าของ
ขอบคุณ ครูฝนนะคะ
กูฝนมาฝากมาให้
แมนพอดีเขาเสื่อน บัวลอยมาจากมกแมนบอลเอาบัวลอยไป เปลี่ยนขนมจากครูฝน
อืม อ๋อก็เลยเอาสื่อบัวลอยไปไม่คิงก็เลยสื่อบัวลอยไปฝากลูกไส้เพิ่นพร้อม
แมนจ้า
ฮะ
อีลุยไป
อีแม่อะไรสูดอยู่กับบอด
บ้านไหนวะ
แมน
มาแล้วไปเล่นกับนาริตา
เล่นกับนาริตาจนกลับมา
ไม่รู้ไปไหนอยู่ไม่วัน
เมียหลวงควงปืน จะคืนเขามาดีๆ หรือจะมีการตาย
ใครบัตรบ่
แอน
พี่น้องเบิงไม่รีมีสัตว์เลี้ยงน่ารัก
ว่ายังไงซุ่มเนี่ย
น้ำเจ้าสี่หอดบาท7 โมง
รอเมียหลวง FC จากสกลสวัสดีค่ะ อยากฟังเมรี่ร้องเพลงค่ะ เพลงอะไรคะบอกมาเลย
เมืองเลยอยู่จังหวัดเลย
รถกูอย่างหัวที่
ยานนั่นเดี๋ยวยานรถดู
เจ้าหญิงกบ แม่ยุยอยู่น้ำบอกคิดถึงแม่ยุ้ยไปไลฟ์สดอยู่บ้านบอสค่ะ
น้ำกันน้ำ
ขอบคุณ ข่อยมามักเจ้าแท้สาวเมรี่ค่อยเบิ่งเจ้าทุกไลฟ์เอาโลด ขอบคุณค่ะ ตาหัวค่ะไม่ทำไมหนูกลัวพี่จะร้องไห้แล้ว โอ้ยธนาโชติปรเมศจะมาย่านหมูอะไรล่ะหนู
ตาหักแถวมือจะแม่
เจ้าของนั่นยิ่งเป็นแต่ยาน อย่ากินหลายหนู มั่นสีอิ่ม
ลืมเอาของนี้มุ้ยเวียนสิเวียนมันอยู่
FC เอากับเพิ่นส้มนั่นเดี๋ยวบักต้อม อิสาหอดกูงาม เมียหลวงควงปืน จะคืนเขามาดีๆ หรือจะมีการตาย มันอดบ่ไหวแล้วเด้อ
แม่อุ้มอุ้มยกตีน
ฮะ
นะ
ฮะ
เดี๋ยวไปเกียร์สมุนอยู่ไหม
ยาสมุนเอียโอ้ย ปากมึงบีจ่อยแล้วบอกอุ้ม
อุ้มยกตีนแม่อุ้ม
YouTube ช่องเอมมี่ผ่าน
ก็หลอกพี่
ละกาผิดกฎคือ แม่ที่แรกเลย ที่แม่บอกนะคะ ฝากบอกแม่คิงแหน่คิดฮอดลูกชายแม่คิงเพิ่นว่า
โอ้ย
โอ้ยคือสิมีลูกไผ่หลายแต่แม่คิง
เออเอออยู่
พรุ่งนี้มันจะไลฟ์มั้งคะ
เออ
เจ๊เอเมรี่สวัสดีแม่นีค่ะ
แหลกเงินมากบักหลายนึง
ไปต้องไปต้องนี่ก็ตัวบอกตัวเนี่ย
บ่
ขอถามหน่อยค่ะ แอนซิลีสกอตแคมมิดคือใครเหรอ
ไม่
ไม่รู้จักค่ะ
กดมาตลอดว่ามี
แอนซิลีสกอต แคนมิดคือไผแม่แคมมิด
มาไล่ดิ
เคนมิด
มาแกะ ไทยเมียมาสิก่อน
เราจะไปทัวร์
ได้กินหรอไหม
แม่มีลูกชายเด้
ไม่อยากดูดวงเนาะสักอย่างเนาะ
พี่เมรี่น่าฮักตลอดชอบดูขอบคุณมากค่ะ เมรี่สวยจังเลยขอบคุณค่ะ แต่งหน้าสวยแท้ยายมือนี่เห็นมาโกนขนขาบ่แม่ โอ้ย
บอกแผลบ้านในโกด
พ่อหรือแม่คะ ถ้าเมรี่เป็นแม่ แต่ถ้าเป็นแม่คิงคือแม่คิงจะเป็นป๊าป๊า
นี่เอิญแม่จะสั่นสิบอก
คือน่ารักเธอเอื้อเมลี่ขอบคุณค่ะ อยากเห็นเมลี่กินข่าวน้อยตอนนี่แม่โอ๊ย
สาวน้อย
สปอนเซอร์มา สปอนเซอร์มา เดี๋ยวเมลี่เป๊กให้ดู ชอบคลิปเมลี่กินข้าวในน้ำ
เงิน
ขอบคุณค่ะ ผู้ใดบ้างเนี่ยเขาไปเบิ่ง YouTube เบิ่งเมลี่นะโด มันมาแจ้งเตือนบ่หรือหยังผู้ใดเบิ่งให้เลย ชอบคลิปเมลี่ค่ะ เมลี่ขอดูขนขาหน่อยค่ะ โอ้ย สิมาหาเบิ่งขนของขนขากันได้ยังไงล่ะ FC เมรี่จ้าจะติดตามผลงานตลอดขอบคุณมากนะคะ ลูกแม่เมลี่ผู้ใดโสด
กดสายใช่ไหม
โอ้อยากใส่เนาะงาม
<laughs> ตุ่มอีหยังอยู่เทิงปากมึงนั่น
โอนไป
เส
โทรศัพท์แอปมันเสีย
สิวสิวสิว
ได้ครับ
ปรึกษาสวรรค์จะเว้าดู
โอนนี่ว่าเราสิโอนขึ้น
บ่ขายเสื้อผ้าอีกติขายจ้า ยังไม่มีเวลาเลยนะคะ ช่วงนี้
เราสิโอนขึ้นอยู่
นางงามไงแม่แอนน่ะ อ๋อ แอน อ๋อ แมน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 เขาประกวดหมู่บ้านนี่ กินข้าวให้ดูหน่อยจ้ะอิ่มคักแล้ว อิ่มแห้งได้เดียวนี่นั่น
ที่ยังไง
คนตาหักเนาะ
ใช่
อ่ะโกนหนวดยังลูก โกนคู่มือแม่หนวด
325บ่
เมลี่คืออ้วนแต่เมลี่น้ำหนักขึ้นประมาณ8-9 โลพี่น้องค่ะอ้วนแห้งจะลดความอ้วนแล้ว ล่าสุดใส่สุดเก่ากับสิบ่ได้แล้วน้ำหนักขึ้นหลายแห้งเมลี่อะไร ติดหน้าอ๋อหนวด โอ้ยมาหากัดกันดินเนาะตำรวจคะแจ้งจับได้ไหมปุ๊ปุ๊นี่ น่ารักจังจ้าสาวเมลี่ขอบคุณค่ะ
อืม
เมลี่ไปริมโขงมาบอบ้านข่อยเด้นั่นแม่นบอจ้าหยิบมานี้เมลี่ไปกินข้าวกับนิลุยที่มุกดาหารนะไปมุกดาหารมานะคะ กับแม่คิงแล้วก็มีน้องตัวเล็ก แล้วก็น้องพังนุชนะคะพังนุชเป็นคนขับรถนะคะ
ฝากติดตามไม่ได้ครับเด้อ
ฝากติดตามช่องไหนครับ
จัก
ก็มาแล้วไม่ต้องสูตรนี้ไม่อีก
เอาคือมีเงินพัน
เอ้าบ่มีเงินขอดเนาะ
เบยที่แรก
แบ่งแบบงามแม่ตัวเบิ่ง
ไม่คิงกดมาใหม่เลยนี่
เออดีงามมีดีเบียงไม่บ่แม่เนี่ยบอกกันปกติกดมา
ก่อนแม่มิลลี่คนงามสวัสดีค่ะ กอดค่ะน่ารัก
ใส่ไม้เห็นมาใหม่พร้อมนี่แม่งไม่เลยบ่ได้ใช้บ่ได้บ้านการใช้งานเลยนี่
กลับมาแล้วเหรอคะกลับมาเพิ่งถึงค่ะแม่ติ๊กขา
ไม่หา
เพิ่งกันเพิ่งหอดเมื่อกี้นี่ค่ะแม่ติ๊กไปกินข้าวมากินข้าวหรือยังคะทุกคน เพิ่งถึงบ้านค่ะแม่ติ๊กขา
นึงแสดง
กระเป๋าไปใส่วะ
FC เสื้อดำจ้า FC เสื้อดำเมื่อกี้ลูกชายนะคะแฟนน้องบิวตี้
ไม่ใช่แฟน
ผัวบ่
เพื่อนกัน
เป็นเพื่อนกันตอบแบบล่าๆบ่
เป็น roommate
เออเป็น roommate เมื่อกี้เป็น roommate ของน้องบิวตี้นะคะลูกชายนะคะ
เอาฟังไหมครับ สวัสดีครับ
พังเป็นช้างเหรอแม่ พังเป็นช้างค่ะ นุชซี่เป็นช้างนะ พังนุชซี่ขับรถ
เอาสายซาสิบนสดข้อจะบ่เมีย
สอดกระยามันลูกศูนย์มันแบตเบิร์ดได้เหลือ2 ขีดเลยมาหอดดีนะมาหอดบานบอได้ไปแลนไม่บอทับทิมกรอบวันนี้อาจจะไม่แน่ค่ะอ๋อ <laughs> ไม่ได้ไปค่ะ ไปมุกพึ่งมาไม่ได้ไปไหนพังนุชพนพิสมว่าพังนุชพนกับพังนุชอีหลีเห็นขี่รถไปนำทางน่ะบอกพี่น้องเอ้ยอีนุชน่ะว่าแต่เห็นปลาก็อุ้ยอุ้ยแม่คือเป็นตาแซบแท้รถนุชซี่
ไม่แจ้ง เอ้ยบ่แม่นจะความบ่เนาะ
โอ้ยเจ้าเกียร์กบไปมือ
เดี๋ยว
ไม่มากันนี่หมูกระทะที่มุกดาหารอร่อยไหมคะแม่เค
เป็นไหนตอบเลย ไม่ได้หอตอบเลย็
มอร่อยมาก
ถามอีกผู้เดียวนี่เนาะ
แซ่บจ้ะย่างกินของหวานจะมาทั่วตลาดไม่เลยนะปากแม่เหมือนตูดเป็ดเลยค่ะเอา
ก็เขี่ยวไปเลยบ่ได้เขี่ยวกัน
เฮ้ยจะตูดเป็ดค่ะเมลี่ขนอะไรติดที่ขาดำอึ่งลึงอยู่พุ่นนะมาหากัดแต่เฮาได้ผิดปูปัวดูแม่แล้วบ่เหงาเลยขอบคุณค่ะ สวัสดีทั้ง330กว่าท่านนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมนะคะ เข้าไปดูในช่อง YouTube ให้หน่อยมันบอเด้งหรือมันบอแจ้งเตือนบันนอ
คนนี่ยังนี่มาบอก
โอ้ยมาหากัดอยากเห็นผัวแม่เมย์ค่ะ แม่เมย์ไม่มีผัว แต่แม่เมย์เป็นเมียของคนอื่น
เอา
เอาก็ไม่มีผัวไงแต่เราเป็นเมีย
แล้วดูผัวเขาไหม
ไม่แม่เป็นเมียของ
เติมไปเดี๋ยวเกี่ยวน้อง
คนอื่นแม่เป็นเมียของคนอื่น แต่แม่ไม่มีผัว
มันจะใส่อีก
ไม้มุกดาหารเลิศเปล่ามีอะไร
มา
นี่ว่าเรื่องฟังสื่อตัวเขา
เล่าให้ฟังไหมเมลี่คนสวย FC นะคะอยากเล่าอยู่อยากเล่า
เขาก็ถามตัวเย้า
ห้องไปเนี่ยนะ
อยู่บ่ได้ถ่ายคลิปไว้ไปจิกผู้ชายยุทธาดานมาหันนั้นพี่ต้อมไปไหนคะเมลี่
เขาก็ถามตัวเย้า เขาเบื่อมันกินรถ มันสื่อมาก
ต้อมเดินเข้าห้องไปเมื่อกี้ค่ะพี่ทันชนกขาขอบคุณนะคะที่ใช้คำตลกมีความสุขขอบคุณค่ะ
แม่สูตรมาอีก
มาคือกบแท้โอ้ยมาหากัดแต่กันว่าคือ
ตายตัว
นางบอจะลบไปก่อน
กงกบชอบทับทิมกรอบเมลี่ที่สุดเลยขอบคุณค่ะแม่ติ๊ก
คนโซฟามาอีกมันเสียนะ
บ่ได้คือกบคือเขียด
หนาวบอทางสระบุรีแม่ติ๊กหนาวไหมคะ
เออ
เย็นไหมอยู่แถวนี้น่ะ
จะมาหาปวด
อยู่บ้านไม่ได้หนาวเย็นได้เย็นเย็นเย็นมากเลย
อยู่บ้านไม่ได้หนาวไหมเย็นดี
ชอบพี่เมลี่ หนาวหนาวเย็นเย็นๆชอบพี่เมลี่ตลกดีค่ะสวัสดีค่ะ
แม่เป็นคุณครู
หัวจนเขาออกดังเว้าตลกหลายเมลี่โอ้ยพี่ส้ม
บ้านไม่ได้หนาวไหมเย็นเย็น
ก็พังนุชไงพี่ส้ม ก็นุชซี่เป็นช้างน่ะ เป็นพังก็ต้องเรียกพังสิมันบ่อยู่ได้ตอนนี้ท่านมันอยู่เนี่ยเว้าบ่ได้เด้มันเอาง่วงฟาดไปเลย
โอ้โห
น้องเมลี่กับนิรุยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ พี่เมลี่สวยระวังอ้วนนะคะ เมลี่ไม่อ้วนร้อยท่านค่ะ
บ่ได้ไปใส่มึงเอ้ยมึงก็อยู่เฮีย
ชอบเมลี่ตะหักว่างานเน็ตหลุดว่า งานเน็ตหลุดพี่น้องยโสหนาวบอกแล้วบอก
กูสิไปลองกับบ่ได้
หนาวจ้ายโสหนาว
ไปลองหยังมึงฝากหัวกูไว้บ่ว่าขาด
กูอย่างของมึงเดี๋ยวนี้เอา
หนาวหนาวจริง ๆ หนาวจังๆหนาวจัดจะ
คือ หนาวจัดๆนะ
สรุปหนาวบ่เย็นแม่เอ้ย
หนาวจัดจะหนาวจัดจะหนาวจริงๆยโสธรหนาวมากหนาวมากๆนะเจ้า
หมูสิมาหากูพากูเรียนมาเริ่ม
ค่ะ
ยินข่าวว่าเมื่อคืนบ่อาบน้ำก็มื้อเช้าบ่ได้อาบน้ำมันมาแม่
เฮ้ย
เจ้าว่าหนาว
โอ้ยเป็นบ้า
สอง
อาบเด้อ
สองมื้อละ
ไผจะว่าอาบค้ามือนี่เขาตายคลิปก็โดดน้ำก็มีคิงสุดฤทธิ์ว่าสัตว์สู้บ่ว่า
โอ้แล้วก็เช็ดหัวบาปต่อ
โอ้ยก็เป็นบ้ามึงไปเบิ่งแน่ปลาเขาอีเมียจนว่าอันอหย่างก็เป็นเดินเบิร์ดบ่ได้เกี่ยวดอกมองหันนั่น
บ่ได้เจอแท้
นี่หรือ
เพราะว่าเจ้าจะเมาให้เจ้าผู้เดียวเลยเกี่ยวกินผู้เดียวเลยปีนี้ ให้นั่น
แท็กนูซี่พี่ส้มอย่ามาแกล้งนะไม่รีบมันบ่อยู่ไม่รีบจังหมอมันไหนถ้ามันอยู่มันจะเอาง่วงฟาดไม่รีบพี่ส้ม
จะมีมันสิได้
สวัสดีค่ะพี่เมลี่คนสวยค่ะสวัสดีค่ะ
เจ็ดไปยังสิได้เนาะ
สีปากหวานมากหวานจุ้ย
ถึงมือเจ็ดไปยังสิได้ ถึงมือเจ็ดไป
หวานจุยจุย
ไปยัง
จุยจุย
บ่ดี
สวัสดีค่ะ คู่กัดมาดามจุน มาดามจุนอยู่ตัวอำเภออยู่ในเมืองค่ะ
เขาเรียกอะไร
ไม่ได้ออกมานะคะ โอ้ยโอ้ยเห็นปากแล้วเป็นตาหนาวคักเนาะ สวัสดีค่ะแม่วาดกาสี สวัสดี400กว่าท่านนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย หนาวคักเนาะเมลี่ได้ยินเสียงแล้วค่ะไม่นีหนาวจริงๆไม่นีเย็น มันเย็นมากเลยนะคะไม่นีอยู่โน่นไม่หนาวเหรอคะที่สระบุรีหนาวไหมไม่นี สวัสดีค่ะ คนสวยสวัสดีเจ้า โอ้ยไม่นีวสันไม่ติ๊กสระบุรีหนาวไหมไม่ติ๊ก
เมียหลวงควงปืนจะคืน
โอ้ยอย่าลอง
ลองไปหรือไง
สวัสดีค่ะเมรี่คนสวยหนูติดตามและนิว Channel ชอบมากค่ะดูแล้วก็ขอบคุณมากค่ะ ดูแล้วสนุกดูแล้วคลายเครียดเมรี่ก็ดีใจนะคะกทมร้อนมากค่ะ อยากหนาวเหมือนทางโน้นจังมาเด้อมานอนเล่นบ้านสวนนะคะ หนาวเย็นดีด้วย เมรี่ดูมีความสุขมากๆค่ะ อยู่กับลูกใช่ค่ะ อยู่กับนิวมีความสุขค่ะเฮฮาปาร์ตี้มีความสุขค่ะ ชอบดูเมรี่ตลกนะคะเมรี่เป็นตลกคนเดียวที่สวยที่สุดในประเทศไทย
นั่นนะ
โอ้ย จะมาว่าให้แม่ทำไมล่ะอุ๋ม
บักเล่น
เมลี่เว้าให้หัวแน่พุ่นน่ะเว้าจังไดพี่น้องจังสิหัวหน้าสวยปะเนี่ยเว้าจังไดสิหัวบ่ ว้าว FC ชัยภูมิค่ะ
เฮ็ดแห้งไรเขียวปอพุทธได้ไหม
เมลี่โอ้ยบักเหลินมึงอย่าหยิบมัน อยู่นะอีไหนไหนไหนเห็นอ่ะอันยิ้มแบบเลื่อนๆใจ กบขายสวยว่างั้นเมลี่แม่นจ้าเมลี่ขายสวยได้ไหมเมลี่บ่ได้มาขายตลกเด้อ เออ สวยขึ้นนะคะ ขอบคุณค่ะ เมลี่มีสัตว์เลี้ยงใครเห็นสัตว์เลี้ยง ใครเห็นสัตว์เลี้ยงเมลี่บ้าง น้องจระเข้ จระเข้นะคะเบิ่งติล่ะจระเข้น่ารักลอยอยู่ในน้ำ
แกจะไหนว่าหน่อยว่ากบ
แค่ โอ้ยบักเหลิน มึงกัดแม่นะ มันซื้อเหลินนั่นนะยังเห็นว่าย่ำอยู่
ไอเกม
โอ้ยอีเล็กว่าแม่เพิ่นเกลียดได้หันเนาะว่าฮาว่าผัวเพิ่นเป็นทรงเป็นสร้างเพิ่นก็สิเกลียดแทนผัวเพิ่นตัวเล็ก
บอ พี่เกมสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะอุ้ยตัวเล็กก็งามเนี่ย
โว้ยเอาวังใดมาสวย
ฝากติดตามช่องตัวเล็ก Channel ด้วยนะคะ อันนี้พี่เกมพี่เกม
ไอ้ตัว
ไอ
ปากปีจอนะลูก
ไอ้ไส้
แล้วบอกว่าจะนอนแล้วเตะบอลพี่น้อง แล้วเตะบอลแล้วแลนจับหำผู้ชาย
เออ โอ้ย ปากหนูนั่น
ชนะเขาแลนหนีเบิดที่เป็นของชนะแล้วว่าชนะตัวเจ้าแลนจับหำเขาเจ้าเขาจะประกาศเตะเจ้าแลนออกจากสนาม
สนาประมาณนี้ <laughs> เป็นแบบ ว่าเป็นตัวทีบตัวแดน
อันนี้เราบอกให้ซูฟังนะพี่น้องเด้อ
ผู้หญิงกันในมากดขาหลายนี่
โอ้ยสัตว์เลี้ยงคนแม่ก็สัตว์เลี้ยงน่ารักไงคะสัตว์เลี้ยงนะนี่สัตว์เลี้ยงน่ารักมาก
อย่างที่กิริ
อยากเห็นผัวแม่เมลี่จังไม่มีผัวจ้าน้องออน แมวกลับมา <laughs> แมวก็มานะคะเมลี่ไหลกลับแล้ว
ไหล
ไม่แจ้งหนาว
FC สปป.ลาวค่ะค่ะอำนาจเจริญสวัสดีค่ะ
แมวไหลกลับแล้ว
จับหำฉ่ำ <laughs> มากหลายไม่รีบเบิงในเพจนี้ลุยเบิงย่ำเดยกระเดหัวมีความสุขขอบคุณค่ะทุกคนมีความสุขเมลี่ก็มีความสุขนะคะ
กินจัดกินไง
เบิงที่เราสัตว์เลี้ยงเมลี่น่ารักเปล่า น่ารักเปล่า
หน้าเหมือนคนเลี้ยง
อย่าก่อนหน้าเหมือนคนเรียนเลยค่ะ
อ๋อขนาดละขนาดเหมือนคนเลี้ยง นะบอกมา
อุ่มสีมากเว่าให้แม่ ห่วย
สีมันเด้
บักจิเหลิน
พี่เกมบอกให้น้องไรพี่เกม
ไอเกมเราอยู่หาสิบแล้ว
พี่เกมบันดาล
โอเคนะพี่น้องคะเดี๋ยวเมรี่ขอตัวไปอาบน้ำก่อนมันจะดึกแล้วเมรี่จะอาบน้ำไม่ได้นะมันจะได้นอนสื่อๆนะคะ
เปิดเรา
แม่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 กบเข้าว่าอาบน้ำได้แม่
มันจะเดิกบอก
เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
เอากลัวเอาพี่กลัว